มี skin ทนายตั้งแต่เมื่อไหร่
สีฟ้า
ชุดแดงมันไอ้นี่จริงจัง
จริง
เอาชุดนี้แล้วกัน
ชุดแดงก็หล่อเท่นะ
ทำไมอ่ะ
เล
มัน
จริง
พ่อ
เห็นชัด
กูมองไกลๆจะได้รู้ว่าใคร
<laughs>
ชุดฉันเคลอะเคลอะ
เป็นสีที่แบบเนียนไปกับธรรมชาติ
ชุดฉันเกิด โรงงาน
เกิด
แบบข้างลงเลย
เกิดบ้าน
ไหนอะไม่เห็น hunter เลย
ใช้แผนที่
ใจเย็นดิไม่เห็นเลยเหรอ
กดใช้หนึ่งครั้งอู้ช้างอยู่ไกลๆ มันวับอะ เห็นปะกดใช้แผนที่ครั้งหนึ่งอะ
อ๋อมันใกล้ผมครับ
อ่ะฮะ มึงอย่าบอกนะว่ามึงกับกูใช้พร้อมกันอะเออ
เอ้ยมึงอย่าใช้มากมันมีหมดนะเว้ย
<laughs>
มันกดหยุดด้วยเหรอ
ใช่ใช่ต้องกดหยุดด้วย
อ้าวกูไม่ได้กดหยุดอะ
<laughs>
มูเง่
เขาจะเจอเราปะ
บ้าตัวเล็กแค่นี้ เห็นก็ว่าแล้ว
ลองใส่ชุดแดงดูดิ
เออชุดชมพูก็ไม่ได้ดู
แกชุดอีออดอร์บานเย็นนะ
<laughs>
อุ๊ย
ชุดลายผอ
คือจริง
ตัวใครรู้ปะ
เฮ้ยเฮ้ยมันมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาเหรอเฮ้ย เอออยู่ข้างหลังไปทางแผนที่โอ้
เอ้ยกูเห็นแล้ว ตรงนั้น
อุ้ย
stop stop stop
ตัวอะไรคะ อุ๊ย
อูช้าง
กูช้าง
อีพี่คุณพี่แล้วเหรอ
จ้ะ
อุ๊ยทำไมใกล้ๆฉันทำไมดูใกล้ๆแกอย่ามาฝั่งนี้ได้ไหม มันใกล้เสร็จแล้ว
เออมันดักหน้าผม มันมันดักหน้าดักหลัง พ่อพ่อพ่ออย่ามาตามเหนื่อย
เออทำไมโดนตลอดเลยวะ
โอ้โห เอ้า
นั่นดิ
ปะโถเอ้ย
มีแบบตะกรุดมหาเสน่ห์ปะมหานิยมผู้ชายรักผู้ชายหลง
ผู้ชายต้องไม่ใช่อูฉาง
อ้าว
เออ
เอ้ยอยู่ไกลเวอร์
เร็วไป เร็วไปไหม
เอ๊ะหรือไม่ได้เอ๊ะ
ว่า
ก็ไม่ได้ไกลมาก
กูเสน่ห์แรงแหละ
ก็สองเครื่องแล้วนะ เดี๋ยวไปช่วยเองก็ได้
กูว่ามันอิจฉาเสือดำกู
เอาเลย พี่
เสือดำกูรอ
โอ้ถ้าจะยืนขนาดนั้นนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเรากูเอา
เออคุมขนาดนี้ก็สิงกูเลยก็ได้
เอา perk อะไรมาวะ <laughs>
ไม่มีใครไปช่วย เลยเหรอ
ผมผมผม
มึงมันจ้องหน้ากูแบบ
ไอ้มิ้นกำลังไป
จะสิงกูอยู่แล้วอะ
ไปเร็วไปเร็วอีคุณทนาย
เพื่อนๆอีกนิดเดียว
อ๋อใช่เอาไทป์มา
ไม่นะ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 
แข่งจื้อไว้
ไม่นะไม่นะ
อีกแค่สองเครื่อง
อุ๊ย ขอโทษนะ
เฮ้ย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 ผมเองครับ
ใครพามันมาคะ
ผมเอง
<laughs>
เฮ้ยล้มอีกแล้ว
แฮ่ๆผมเองครับ
นอดออยู่ไหน
เดี๋ยวไปช่วย
อยู่ไหนครับ นอดอเจอแล้วครับ
แกแกไม้ก่อนทำไม
อยู่อยู่ซี
อ่ะ
มันไม่เห็นผมแหละมัน
ช่วยหน่อยครับ ฮิวหน่อยครับ
แอบอยู่ผมแอบอยู่
เดี๋ยวผมไปช่วยผมอยู่ตรงนี้
มึงกูงงมากเลยคือด้านหลังกูเป็นเก้าอี้แต่มันแต่มันไม่พากูไปเก้าอี้นะ
กับพี่อะไร
เอ้าแรงมาก
เอ็นดูไหม ไปไหนอ่ะโหไกลด้วยเดี๋ยวไปฮะอ๋ออ๋ออ๋อจะไปอ่ะ
นิดนึง
อ๋อมีคนไปแล้วเนี่ยว่ะเดี๋ยวปั่นให้แล้วกัน
เฮ้ยมีคน อ๋อโอเค
เนี่ย
นายมึงจะไปช่วยใช่ปะ
ผมว่าเขาชอบผม
ช่วยละค่ะ
ผมว่าเขาชอบผม
ไปดิไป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 
ผมว่าเขาหลงรักผม
แกคือเครื่องข้างในมันแปดแปด
โอ้ย
โอมจงรักกูหลงกู
สิบเปอร์เซ็นต์แล้วไปไม่ต้องการตอนอุ้ยทำไมมาช้าๆเอ้ามันมาฉันเหรอฉัน
เฮ้ย
ไปกับแก
โอ้ยดีแล้วพอยน้องตัวมันเฟสสุดท้าย
ไม่เป็นไรเทๆกัน เออโนตูนออกไปเลยอย่าไปอยู่ตรงนี้ไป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 ไหนก็ไป
เดี๋ยวกูไปกูยังไม่เคยรู้มั้ง
เดี๋ยวเข้าไปช่วย เคเค
ขอร้อง รักผมชอบผมอะไรขนาดนั้น ไม้ก็ไม่เหลือแล้วเว้ย
น้องตุ้นหนีน้องตุ้นอยู่ไหนน้องตุ้นอยู่ไหน
เฮ้ยเฮ้ยจะหลุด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 หลุด
ค่ะ
อีกนิดเดียว โอ้ย
คือเมื่อกี้เดินสวนนะ งง เล่นอะไรกัน
ไปไป
อุ้ยเอ้า
อ่าหาไม้น้ำอะเออ
มานี่มานี่มาฮิวไหม
เออ
เอา
อยู่ไหนอะ
อยู่ข้างหลังมึง นั่นแหละวิ่งไปหามินก็ได้
แก
ไหนไหนวิ่งมาเร็ว
อยู่ไหนวะ
นายหยุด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 วิ่ง หยุดวิ่งกูบอกให้หยุดวิ่ง
ไม่ฉันแอบหน่อยได้ไหมล่ะ
พูดแล้วอย่าพูดอย่าพูดอย่าพูดอ้าวไม่ทัน
อ้าว
มิ้นสู้ๆปั่นเลย
รักผมชอบผมแหละ
หาหาเครื่องไม่เจอมันวนเครื่องตรงนั้นอยู่อ่ะหาเครื่อง
มิ้นจะเจ็บ
อ่ะ
อื่นไม่ได้
คือเราต้องไปเครื่องนั้นอุ้ย
อุ๊ยอุ๊ย
เป็นเป็นผีแล้วเดินทะลุกำแพงมาได้
คือเครื่องนั้นมันจะเสร็จอะไอ้เครื่องนั้นน่ะ
โอ้โอ้เขาเห็นผมไม่เห็นดีกว่า
อุ้ย แกไปดู
เขาแค่อยู่ใกล้ๆแต่เขาไม่เห็นผม
มันไปขวา
อุ้ยหลงทางอ่ะ
หรือเห็นวะ
มันไปขวา
แม่
ไม่เขาอยู่กับผมครับ
อุ้ยอุ้ยกาเชี่ยฉันวิ่งใกล้กามันก็รู้ดิวะอุ้ยน้องมาน้องมา
เฮ้ยอยู่ข้างหลังเลยอ่ะ ขอขอปั่นหน่อยขอแตะเครื่องเฮ้ยเครื่องจะเสร็จแล้วเครื่องจะเสร็จแล้ว
เอิม
ไปที่อื่นนะทุกคน
ที่ไหนวะ
ที่อื่นนะที่ไม่ใช่ตรงนี้
วินจะเสร็จแล้วใช่ปะ
ใช่จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วให้จุดเครื่องเลยไหม
อืม
อยู่เลย
เอาเลยเดี๋ยวไปจ่อหน้าประตู
โอเค
มันอยู่
อุ้ยมันวับมันวับมันวับ วับไปทางประตูพระจันทร์
มันไปประตูนู้น
มัน รอมันไปทางประตูพระจันทร์เหรอ
เปล่าวะประตูทางทิศเหนืออะ
อุ้ยเชี่ย ใช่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 
เฮ้ยผมใจสั่นนะครับ
ใจผมม่วง
แล้วก็ใช้หูด้วย
ม่วงมาก
อยู่ไหนวะ หุยใกล้มากใกล้มาก
คือมันกลับไปประตูนู้นนะทุกคน
ใช่ใช่ใช่
จริงเหรอ
เออมันกลับไปอีกอีก
อาจจะเปิร์กอยู่ครึ่ง
กำลังหนี
ทางของกัน
ผมเก้าเก้าแล้ว
เชี่ยคือกามันก็ร้องจะอ๋อแห
คนเรียง
อึ้งกำลังเปิดอีกประตูหนึ่งอยู่ใช่ปะ
ประตูไหนอะ
กำลังเปิดกำลังเปิด
เออเปิดประตูไหนกันทุกคน
อุ้ย ฉันกำลังเปิดประตูกัน
ที่ไม่ ประตูที่มีแทงน้ำ
โอเคโอเค
กำลังวิ่งไปตา
กำลังวิ่งไปเหมือนกันจ้า เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเพื่อน
อุ้ยม่วงแม่
เอา
เปิดแล้ว เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
โอ๊ยตาแดงด้วยระวังระวัง เดี๋ยวผมจะสปินออกครับ
ไอ้ขอไนโน่ออกก่อน
เออดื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 อ
อ้าวแม่ เหลือหนูคนเดียวอาค่ะ
รอรอให้มันตีทีนึงมันไม่มีตาแดงมันไม่มีตาแดง
ม
มันมีตาแดงีมันมีตาแดง
แดงเจ๋
อีเดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวเดี๋ยวตามันก็หมด
จริงเหรอ
ร้อยยี่สิบวิเลยนะ
จริงมันมีเวลาหมด เนี่ยถ้า เนี่ยแกก็จูงอย่างนั้นเนี่ยเนี่ยเดินไปเดินมาเห็นไหม
เออร้อยร้อยยี่สิบวิ
เออร้อย
ร้อยยี่สิบวิ
มันได้ตรงนี้มันที่จุกได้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 อยู่
โอ๊ยมาแล้วมา
อุ้ยเขามา
เฮ้ย
แล้ว
รอรอวิ่ง
แม่
ไปวิ่งเอาเข้าเลยวิ่งเข้าเข้าประตูเลย
ออกมาแล้วออกมาแล้วน้องดอน
โอ้ยทันปะเนี่ย
โอ้ยมันตาแดง
ระวังอุแหละ
โอ้ยมันพอได้อ่ะ อะไร
ทำไมท่าดิ้นมัน
เอ้ยดินดินหลุดนะหลุดหลุดหลุด
ไม่หลุดหยุดไม่หลุดเอ้ยไม่หลุดเลย เออ คนเดียวก็เอาอะ